สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิลค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิวนะคะ จะมารีวิวป๊อปคอร์นนะคะ ของญี่ปุ่นแบบทำเองก็แค่มีเตานะคะ เตาอะไรก็ได้ที่มีความร้อนนะ แล้วเราก็แค่เนี้ย แล้วเขาก็ตูมตูมตูมออกมาเป็นป๊อปคอร์นเลยนะคะ มีทั้งหมดสามรสนะคะ เป็นสีฟ้า
สีเหลืองสีชมพูค่ะ
แต่ว่าไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นรสอะไรบ้าง แต่มีสามรสเนี่ยแหละ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำเสร็จทำเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยมาชิมกันเลยดีกว่าว่าจะมีเป็นรสอะไรบ้าง
เพราะเป็นอะไร
แค่นั้นเองเหรอ
สักพักเดี๋ยวเขาก็ปรูม
อันนี้ อันนี้ทำทีละคนใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ใช่จ้ะ
เป็นไงบ้างพี่ฟิล์ม มีอาการยัง
นี่เริ่มพองแล้วเริ่มพองแล้วตัวพลาสติกเริ่มพองแล้ว
กำลัง
ทำเป็นปะคะ
ทำแค่ง่าย
ทำเป็นค่ะ ตอนแรกเป็นแบบว่าเป็นแผ่นใช่ไหมแล้วพอเขาโดนความร้อนเขาจะก็จะละลาย แล้วตัวข้าวโพดเขาก็จะตูมเป็นป๊อปคอร์นนี่เริ่มไปแล้ว
แบบนี้ทำเป็นไหมคะ เป็น
ทำยังไงบ้างคะ
ๆหงายท้องไหมนะ
เดี๋ยวหงาย
วันนี้น้องมาเยี่ยมบ้านใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เป็นน้ำแล้ว
เดี๋ยวทำทีละคนนะลูกรู้เปล่า
ต่อไปหนู
จ้า พี่ฟิล์มคิดแล้วสำเร็จไหม
สำเร็จเพราะว่าเคยทำมารอบหนึ่งแล้ว ฟิล์มกับฟิลนะคะ ก็ขอบคุณป๊อปคอร์นญี่ปุ่นนะคะ จากร้านทีไทเทนมากๆเลยค่ะ นี่ก็คือร้านของพี่ตุ๊กตานะคะ
เฮ้ยระวังทุกคน มันจะมาหาเรานะเราต้องปิดหน้ากากชูชีพเอาไว้เออ
ปิดกันไว้กลัวระเบิดใส่หน้า <laughs> แล้วพาน้องทำตามน้องก็แบบเชื่อ <laughs> น้องกลัว
ยังไม่ตก
ตุ้ม
ได้กินไหมลูก ได้กินไหมคะ
ได้
ได้กินน้องพรีเมียมได้กินไหมลูก ได้กินยังไงคะ หอมไหม
หอมเนย
อุ้ยตุ้มแล้วตุ้มแล้วอ้าวตุ้มตุ้ม
ต้มต้มต้ม
ตุ้มตุ้มตอนนี้นะคะ ของฟิล์มก็เสร็จแล้วค่ะ
นี่จะมาของน้องฟิว
ใช่แล้ว
ปลากระเป๋ายิงฉุบกับน้องไหมใครจะได้วางก่อนเอาไหม
เดี๋ยวเรานะคะจะมาปักกระเป๋งชุบกันค่ะว่าใครจะได้ทำก่อนยิงชุบ
พรีเมียมรอได้เลยนะ ว่าจะเป็นรสชาติอะไร
รสชาติป้ามา
เดี๋ยวน้องพรีเมียมชิมไหมคะลูกชิมไหมคะ
Pepper
ชิมด้วยใช่ไหม
พ่อหนูรู้แล้วรสอะไร
เผือก
ไม่ใช่พริกไทยดำ
มา
ใช่เหรอ
black pepper
ไหนพ่อไม่เห็นมีภาษาอังกฤษสักตัวเลย
นี่ข้างในอ่ะ
นี่ black pepper
ไหนคะ
ตรงรูปขวดไอ้ที่พ่อบอกว่าเหมือนโค้กอะเชื่อป้าพริกไทยดำ
อ๋อ
เชื่อ
อ้าว น้องพรีเมียมต้องกินรสพริกไทยดำเหรอลูก แล้วไม่เผ็ดเหรอคะ ไม่เผ็ดเหรอ
ตุ้ม
อันนี้หนูทำเองนะ
ตุ้ม
พี่พี่มานี้หนูทำเองนะ
ตอนนี้นะคะ ก็ระเบิดแล้วค่ะของน้องพรีเมียมนะคะพริกไทยดำ
พริกไทยดำ
ได้กินพริกไทยดำแล้วน้องฟิว
พริกใช่ดำพริกดำ
ของน้องพรีเมียมนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะระเบิดตุ้มตามหมดแล้ว
ต่อไปของน้องฟิวมา นี่นะคะคือของน้องฟิวค่ะเราให้แตกนะคะเราก็กินได้แล้ว
เวลามันแตกมันดังไงลูก
ปุบปับ ปุบปุบปับปะละปับปับปะละปับปับ
ตอนนี้นะคะของน้องฟิวก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วตอนนี้น้องพรีเมียมกับน้องฟิวนะคะ ก็เข้าไปลองกินในบ้านแล้ว อ่าเดี๋ยวฟิล์มขอเก็บของก่อน ชิบได้แล้ว แล้วตอนนี้นะคะก็ทำเสร็จหมดแล้วค่ะทั้งสามรสนะคะ เดี๋ยวฟิล์มขอแกะของฟิล์มก่อนเลยนะ เดี๋ยว
แกอันเดียวกันแต่ชิมคนละรส
แป๊บนะคะ
น้องเฟยจะแบ่งเบาภาระ
ห้ามห้ามชิมก่อนนะ
ใครชิมก่อนเดี๋ยวโดน
ทำไม ไม่โดน
ห้ามชิมก่อนไม่ได้ ห้ามชิม
นี่ไงชิมไปแล้ว
ไม่ได้ชิมเขาเรียกว่าทดสอบความอร่อย <laughs> ตอนนี้นะคะก็แกะมาแล้วค่ะของฟิล์มนะคะ เป็นสีฟ้า
สีเหลือง
สีชมพ
อ่ะเดี๋ยวเริ่มชิมูจากของฟิล์มก่อนเลยนะคะ
น่าชิมด้วย
อ่าทุกคนชิมของพี่ฟิล์มก่อนเลยลูกแล้วบอกรสชาติมาด้วย
เค็มเค็มจืดจืด
ได้
เค็ม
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 จืดพี่ฟิล์มจากร้านอะไรหรอ
จากร้านที่ทอยเทนค่ะก็คือร้านของพี่ตุ๊กตานะคะ
ค่ะ
เหมือนจะอร่อยคนเดียวพรีเมียม เดี๋ยวมาชิมสีเหลืองของน้องพรีเมียมต่อเลย
ได้ข่าวว่าเป็นพริกไทยเนอะเพราะว่ามีแบบเป็น ตอนแรกๆก็จะหวานๆหลังๆก็เหมือน
พริกไทย
พริกไทยดำ
น้องพรีเมียมอะคะ
พริกไทยดำ
อร่อย
พรีเมียมอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยเพราะน้องชอบกิน เฮ้ยต่อไปของน้องฟิวสีชมพู คือสามอันนะคือกลิ่นเหมือนกันหมดเลยนะ แต่ว่าพรีเมียมจะดิด จะแปลกตรงที่ว่ามีพริกไทย ก็เหมือนของพี่เนาะ แต่หวานกว่านิดนึง
ใช่เค็มๆแล้วก็หวานหวาน
พรีเมียมอร่อยไหมคะ
อร่อย
รสไหนอร่อยสุด อืม แล้วของฟิล์มอร่อย คนทำก็หน้าตาดี น้องๆสนุกไหมคะ
ส
สน
นุก
ก
อร่อยไหม
อร่อย
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมกวนกันจังเลย วันนี้นะคะฟิล์มฟิลก็สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็มีน้องพรีเมียมมาทำป๊อปคอร์นด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็สนุกมากเลยใช่ไหม
ใช่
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 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
อร่อยกินต่อ
อร่อยกินรอให้หมดเลย
กินต่อ